สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนยางฟันกันนะครับ
นี่คือสีหน้าคนที่กำลังจะเสียเงินนะคะ แต่ว่ายิ้มกริ่มกลุ่มมาก
มาถึงแล้วค่ะ
มาถึงแล้วว้าว เราจะไปเปลี่ยนสียางฟันจากสีนี้นะคะ อันนี้มีขูดหินปูนด้วยนะ ใดๆก็คือทางเข้าคาเฟ่ นี่สียางที่เลือกยากมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในของคลินิกอุ้มนะก็แบบ feel สไตล์มินิมอลนะคะ แล้วเราก็ถึงคิวที่จะต้องไปขูดหินปูนก่อนแล้วทุกคน หลังจากใช้เวลาขูดหินปูนไป 20 นาทีนะคะ เราก็จะมาถึงคิวเปลี่ยนสียางฟันแล้วนะทุกคน รอบนี้จะเป็นสีอะไรก็มารอดูกันนะคะ เราก็เปลี่ยนสียางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คือแบบไวมาก เดี๋ยวเราก็จะมารอจ่ายเงินกันนะคะ สีก็ได้เยอะ
ทุกคนสรุปเราเลือกสีม่วงนะ เราลงผลโหวตใน IG เป็น private แล้วเราก็ค่าเสียหายไป2,400รอบนี้แบบ เออ เอาเถอะ
ก็นัดรอบหน้านะคะ ก็จะมีถอนฟันคุดด้วยนะทุกคนตื่นเต้นสุดๆเลย แต่น่าจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ รอดูได้เลย